นี่เป็นภาพช่วงเช้าของเมืองยโสธรที่ถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นค่ะ ในภาพรวมค่าเฉลี่ยฝุ่นจนถึงเที่ยงวันของวันนี้มีจังหวัดที่ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานมากถึง 45 จังหวัด และระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินสั่งการที่เดินหน้าแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างจริงจังและเข้มงวด โดยการแก้ไขปัญหาฝุ่นภาคการเกษตรรณรงค์ให้เกษตรกรเปลี่ยนการเผาเป็นการฝังกลบและถ้าฝ่าฝืนจะถูกตัดสิทธิ์การช่วยเหลือจากภาครัฐทุกรูปแบบทุกประเภทส่วนสินค้าเกษตรที่นำเข้ามาจากต่างประเทศให้วางมาตรการลดหรือห้ามนำเข้าสินค้าที่พิสูจน์ได้ว่ามีกระบวนการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการเผาค่ะ นอกจากนี้ให้ใช้พื้นที่เชียงใหม่เป็นต้นแบบบูรณาการการแก้ปัญหาเพราะว่าเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงลดฝุ่นในเดือนมกราคมได้อย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบย้อนหลังไป10 ปีแต่พื้นที่อื่นโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลยังไม่ลดลง
สถานการณ์ล่าสุดประเมินจากที่เชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยปัญหา ฝุ่นละออง PM 2.5 นี่ลดลงไปเยอะมาก เฉพาะเดือนมกรานี่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับย้อนหลังเป็น10 ปี มกราปีนี้คนเชียงใหม่บอกดีที่สุดปัญหาปริมาณฝุ่น PM 2.5 ต่ำลงมากแต่ว่าพื้นที่อื่นๆโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล ยังไม่ลดลงเท่าไหร่เพราะนั้นท่านนายกจึงเน้นย้ำว่าอยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยที่เกี่ยวข้องร่วมกันทำงานเชิงรุก
ขณะที่กรุงเทพมหานครร่วมประชุมกับจังหวัดปริมณฑลและอีกกว่า 20 หน่วยงานนะครับมีการรายงานผลการวิเคราะห์ฝุ่นเชิงรุกที่ศึกษาโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พบว่าที่มาของฝุ่นในกรุงเทพมหานครปี 2566 เกิดจากกิจกรรมทั่วไปแล้วก็การจราจรครับ 30 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเกิดจากปัจจัยอากาศปิด 60 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและอาจจะทำให้ฝุ่นสะสมได้สูงถึง 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับและถ้ามีการเผาจากพื้นที่ภายนอกฝุ่นจะสะสมเกิน 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับจากข้อมูลเปรียบเทียบในเดือนมกราคมปีที่แล้วกับปีนี้ก็จะพบว่าฝุ่นจากปัจจัยภายนอกนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่าฝุ่นที่เกิดในกรุงเทพมหานครครับ
คือฝุ่นเนี่ยถามว่าเราเห็นฝุ่นเนี่ยเราดูไม่รู้หรอกว่ามันเกิดจากอะไรถูกไหมแต่ว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็รู้มันก็เอามาวิเคราะห์เนี่ยถ้ามันมีไนโตรเจนหรือว่าไนเตรตเยอะอันนี้มันมาจากแก๊สจากรถยนต์เพราะว่ามันคือตัวน็อกซ์ที่ออกมางั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝุ่นเนี่ยพอวิเคราะห์แล้วมีไนเตรตเยอะแสดงว่าฝุ่นมาจากรถยนต์แต่ถ้าเกิดฝุ่นมีโพแทสเซียมเยอะแสดงว่ามาจากการเผาเขาก็เอาฝุ่นมาวิเคราะห์ไงก็ปรากฏว่าฝุ่นในกรุงเทพนะถ้าช่วงเวลาปกตินะช่วงเวลาช่วงเดือนพฤษภามิถุนาที่ฝุ่นไม่เยอะเนี่ย ฝุ่นที่มีไนเตรตเยอะจะมีไนเตรตเป็นใหญ่แสดงว่ามาจากควันรถแต่ช่วงนี้ช่วงที่ฝุ่นพีคขึ้นเนี่ย ฝุ่นมาจากโพแทสเซียมเยอะมีโพแทสเซียมประกอบเยอะแสดงว่ามาจากการเผาอันนี้ช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ชัดเจนขึ้น
<laughs>
ไม่เฉพาะฝุ่นจากการเผานอกพื้นที่ที่ส่งผลต่อค่าฝุ่นในกทมนะคะแต่ว่าจุดความร้อนจากประเทศเพื่อนบ้านเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมปีที่แล้วกับปีนี้พบว่าจุดความร้อนจากประเทศเพื่อนบ้านมีมากกว่า 49,900 จุดเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึงร้อยละ 93 ค่ะขณะที่จุดความร้อนในประเทศทางภาคกลางภาคตะวันออกรวมไปถึงกทมลดลง